งูตัวเก่าแท้ ตัวใหญ่แท้ งูหยังบ่ฮู้เด้อนี่อาจสิโดดใส่เด้อนี่ เอิ้นหมามาใส่ตกใจคล้ายงูที่เคยเห็นที่มันโดด อยู่ในสวนผสม <laughs> อุดมสมบูรณ์แฮง งูตัวใหญ่ๆนั่นมั้งที่เคยโดดใส่นะ โอ้ คล้ายๆงูหางกระดิ่งงูหยังนั่น เอ่อ งูดังแหก็สิบ่แม่น บ่หันกลับไปไกล ระวังเด้กล้วยออกมา กล้วยตัวเก่าแท้กล้วยพ่อ ญาติกล้วย สิเฮ็ดจั่งใด มันคือจักอยู่เฉยๆงูหยังน้อนี่ อู้ ตัวใหญ่ มันเป็นงูจั่งใดนี่คือจั่งมันบ่ย้านหมาโอ้ย เสียวคือกันเด้กล้วยมันสิตอดตาเด้กล้วยออกมาพ่อพ่อ โอ้ยมันละบ่ติงคิงเด้ บ่ติงคิง เสยแต่ว่ากล้วยมันสิสะบัดเด้อ เคยสะบัดงูละ